ซอยสุกรหนึ่งนะคะหรือว่านี่ทุกคนเรียกว่าตอกโรงหมูนั่นเองซึ่งในซอยนี้มีของกินเยอะมากเดี๋ยวก่อนฉันลาบแบบนี้เลยขันชั้นง่ายดีไม่ใช่หมอไม่ให้กินเผ็ดไม่ให้คนแน่นนะแล้วแป้งเขาแบบบางๆเลยรู้เลยสิสองบาทเฮ้ยจริงเหรอใช่ครับทพิ่มสองบาทเลยทีนี้ขิ้นมากรอดเลยอ่ะจริงเหรออืเจ้าไหนอ่ะผมเคยพาไปกินเลยพาใครไป แม่ซื้อให้ส่วนแม่แม่ซื้อให้ใช่ใช่แม่ซื้อให้ทันทีใช่ใช่ไม่ใช่ใช่รั่วสามบาททำไมก่อนนี่หนูเราร้อนท้องเลยดิน่านุ่มอือที่แรกคือแม่ซื้อให้กินเจ็ดปีเนาะเจ็ดปีที่แล้วเอาจริงไหมจำไม่ได้แต่ถึงฉันซื้อแหละไม่ใช่คนอื่นหรอกน้ำมันเบาๆนัวๆหอมหอมเลยหอมั่ว เขาทเด็ดเขาบอกให้กินกินกินกับข้าวสวยเออเมื่อกี้เขาบอกเราว่าให้เรากินกับข้าวสวยไม่ว่าจะเป็นใครเบบี้เป็นดีแม่บู้ยแต่กวางที่ใหญ่มากเลยเนาะแล้วจะเป็นีนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับอาราเล่ครับอาราเล่เข้าใจยังกูมียอมทำนี่ชอบย่างเลยชอบย่างเลยทีนี้นะคะเรามาทุกคนมาที่ซอยสุก่นโอเคป่ะซอยสุก่นหนึ่งนะคะหรือว่าที่ทุกคนเรียกว่า ตอก,ตอกลองหม,มูนั่นเองซึ่งในซอยนี้มีของกินเยอะเยอะจริงมากนะคะแต่ตอนที่จะตามเราไปนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้เราเพื่อนำไปโชว์แป๊ดแซับนะคะวันแล้วเราไปเริ่มที่ร้านแรกกันเลยดีวยกว่าเริ่มหิวแล้วมาอยู่ต้นซอย,ซอยเลยปากซอยกับร้านนี้นะครับมา ราชาหอยทอดที่อบฟางเนี่ยไปคือนึกที่ร้านไม่ออกสายตามสั้นเนี่ยอาชีไม่ถึงแล้วตรงข้างๆดางราชาหอยทอดนะฮะจะมีนี่อยู่เลยคุยใช่ทอดเจ้านี้ขอกว่าเด่นอร่อยมากและหมดเร็วมากใช่ครับขายทุกวันนะคะเป็ดวันจันทร์วันเดียวั้งแต่เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งไปแล้วแต่ของนะฮะไงดูคุณลุงทําดูคณลงเอออาจจะมาเรกยนดีกว่า แบบเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าที่ร้านเขาเขามีมีมีแบบเดียวมันมีมันมีเป็นหอยนางรมกับหอยแมงผู้กินหอยนางรมดีกว่าอ๋อโอเคไม่มันจะมีที่เรียกว่าอส่วนกับออ๋รั่วอรั่วจะกรอบๆอ๋อไม่ได้สั่งแบบกรอบมาใช่ครับสั่งแบบอส่วนมาอย่างเดียวนะใช่เป็นอส่วนแต่จริงเดี๋ยวก่อนฉันฉันล่าแบบไม่เผ็ดของฉันง่ายดีไม่ใช่หมอไม่ให้กินเผ็ดอันนี้มันไม่เผ็ดนี่หวานใครบอกเผ็ดนี่มันซอสพริกหรือเปล่าถ้าพริกจะมันหวาน ทุกคนคอมเมนต์มาซอสพริกหวานซอสพริกมันเผ็ดหรือมันหวานซอสพริกไม่มีคำว่าเผ็ดเลยไม่มีคำว่าเผ็ดเสียงสูงอีกซอสพริกแบบซอสพริกไม่มีคำว่าเผ็ดเลยไม่เผ็ดมาลุยฮะหมอเห็นคลิปนี้ร้องไห้แล้วนะร้องไห้แล้วหนึ่งฉลาดเลยนะเธอกินหมดไหมอันนั้นอะไม่น่าถามเฮ้ยเป็นไอยทอดที่เข้มข้นมากรสชาติแบบธรรมดาแป้งวันนี้มันจะแบบแบบแบบ แบบจเจืดนิดนึงอะไรเงี้ยแต่นี้แบบเข้มข้นเลยรวยครับหือหอยก็อบเอ้แต่เออให้ดูขนาดหอยก่อนดีกว่าอือโ, <ฮ S 2> โ <ฮ S 1> อ้โหแต่เต่งมากเต่งจริงอะไรออจริงเออลุยฮะหืมละมุนมากหอยดีมากแอบกินไข่นิดนึงยิ่งได้กลินหอยหอยหอมมากเลยอ่ะ <c oughs> หอมหอมชอบอ่ะ เรามีเด็กและผู้ใหญ่ดูเราเยอะนะคะก็มันหอมจริงให้รักสมมันพึ่ได้กลิ่นไงก็ดมเมื่อก่อนเมื่อก่อนได้กลิ่นแต่น้อยเมื่อก่อนไม่ได้กลิ่นเลยไม่ใช่หมายว่าเมื่อก่อนพอเวลาแบบกินข้าวอะไรเีอะการได้กลิ่นเนี่ยมันจะน้อยจะได้กลิ่นเวลาที่เอาเข้าปากแต่ตอนนี้แค่นั่งอ่ะอุ้ยโทษครับกลิ่นมันขึ้นมาเลยมันเลยแบบเฮ้ยกลิ่นมันหอมมากอือรสอาหเลยอย่าเดิ้ย ไม่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เจอเลอหาหารไม่ผ่านมาเนี่ยคือสูตรกินมาตลอดไม่เคยกินเพราะอร่อยใช่ไหมรับโอ้หือแป้งกรอบอ,ะอ่ะหอยก็กำลังดีหอยอยังลงมอ่ะบารีถ้าสุกไปอ่ะน้ำในหอยมันจะออกเยอะมันทำให้หอยมีความแข็งเกิดขึ้นแต่นี่ยเขาทำแบบฟริ๊ตี้อยู่เลยอ่ะออป้าน,นี่เป็นคนที่แบบมีความรู้เรื่องหอยเยอะพอสมควรน,นะ <c oughs> <c oughs> ใช่ไหมคะคุณป <c oughs> ลาแค่หมดละเออนั่นสิ ฉันเพิ่งกินไปได้หย่อมนึงจริงๆฉันก็สงสัยในความสามารถของคุณนะแบบมากหลายๆคนดูไปคงรู้สึกอิ่มแทนใช่ไหมหมดจริงอะรั่ร้านแรกะไะสบายอือเนาะใช่คือบอกเลยว่าต่างแบบทอดไม่ไหวเพราะว่าหิวยาวมากเลยแบบไม่ทอดมานี่ อะแล้วมันกินได้เลยเหรอได้เลยบ้าจริงหรือเปล่าจะโตมาได้ยังไงที่รักกุยช่ายนี่เขานิ่งมาแล้วนะมันโตมาได้โตมาได้สวยด้วยโตมาได้สวยด้วยอ่านั่นแหละไม่ได้ว่ากุยช่ายเขานิ่งมาแล้วครับบางคนเขาพิมพ์กุยช่ายทอดก็ถึงว่ากุยช่ายทอดอ่ะพอเวลามันทอดมามันมันอาจจะแบบมัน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 มัามัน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 มั้มัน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 อันมเนมอนมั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  มีการแซงชูนู่นเนี่ยคุณลุงก็งงแล้วก็ทําไม่ถูกแล้วคุณลุงก็พยายามจะรีบแล้วแต่คนนั้นก็จะสั่งงั้นทางนี้คือแบบสงสารคุณลุงอ่ะไปสงสารตัวเองด้วยฉันไปคนแรกฉันฉันไปไปแบบคิวแรกๆเลยไปคิวแรกได้ได้คิวที่ห้าสิบไม่ให้ไม่ให้ไปคิวแรกแล้วแบบพอบอกว่าให้เรียบยกมือทุกคนเลยเดี๋ยวขอเชิญครับผมไปยืนก่อนนะครับเดี๋ยวขอเชิญครับผมไปยืนก่อนนะครับมาเรามากินกันอันนี้อันนี้อ่าใช่เอาชิ้นเลยเหรอเดี๋ยวดีครับเราต้องทำการแหวกก่อนขอบคุณมากครับไม่ไม่ผมไว้นี่น ให้ดูไส้ดูความเหนียวดิแล้วกล่องมันจะเลอะไหมามเหนียวราดตรงนั้นไม่เป็นไรครับนี่นี่นี่ดูดูดูแบบนี้น้ำจิ้มลงไปโอ้โหใส่เป็นย่อมเบียร์กลัวจะเปื้อนเดี๋ยวหายไปทั้งลูกเลยลุยครับการผ่าตัดไซนัสมานะคะไม่มีผลกับการอ้าปากแต่อย่างใดอ้าได้เท่าเดิมแล้วก็ทุกคนคะหันข้างค่ะหันข้างให้กล้องค่ะ จมูกยังทรงเดิมนะคะผ่าข้างในมไม่เกี่ยวกับข้างนอกดแต่อย่างใดเหมือนเดิมเป๊ะคนถาม่าทำด้าใหม่ไม่ได้ทำใช่ลหลายคนบอกพอแบบบอกว่ยผ่าศีรษะแบบจมูกโด่งขึ้นหรือเปล่าเหมือนเดิมนี่เป็นเผือกแต่ว่าคุณต้องสโ,โลว์นิดนึงนะคะอ่านี่เผือกครับเผือกเผือกเผือกีอกอกอใส่คนแน่นนะแล้วแป้งเขาเแบบบางๆเลยดูกนี้เสองบาทเฮ้ยจริงหรอใช่ครับโอ้ลูกมะลม ผมตกใจกว่าที่เมียตกใจดังเลยตกใจจริงไม่อันนี้ก็ราคาดีนะหอยทอดอ่ะกี่จานเท่าไหร่แปดสิบถึงร้อยยี่สิบโอเคนะอันนี้ที่ใส่เหอยประมาณแสนตัวไม่ถึงเยอะเกินไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงกลับมาก่อนกลับมาก่อนเย็นไว้เย็นไว้แต่ถือว่าเยอะเรียกว่าเยอะเลยครับเรียกว่าเยอะห้ามโดนเด็ดอีกเป็นที่ชิวกราดเลยอ่ะจริงหรอเจ้าไหนอ่ะไม่เห็นเคยพาไปกินเลยพาใครไป แม่ซื้อให้ของแม่ของแม่ซื้อให้ไม่ให้แม่แม่ซื้อให้ทันทีไม่คุยให้ไม่คุยให้รูปสามบาททำไปก่อนแบบนี้เลยรูปเท่านี้เลยเอ๋อบ้าตาบ้าโอ้ทำไมอ่ะคุยให้รักตอนเนี้ยอบบ้าเลิกโกงหกเลิกโกงหกแล้วเขากโกหกไปเยอะแล้วในชีวิตไปไปต่อร้านหนดีกว่าครับมีร้านเด็ดเยอะแยะมากมายเลยไปเลยครับ คือจะบอกว่าใีนี้ที่เรากินไปเมื่อกี้นะฮะมนกรอบนอกนุ่มในเลยไปถามเขาเอ๊ะมันคืออะไรกันแนะ่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันคือออลล่วเพราะว่าออลล้วเมร้านที่เรากินเนี่ยมันจะกรอบทั้งแผ่นเลยแต่อันนี้เขามีความนุ่มอยู่ข้างในแต่เขาบอกออถ้าเป็นออลส่วนร้านเขาอะมันจะนิ่มๆเละๆเลยนุ่มเลย,เลยมันจะนุ่มเลยเพราะฉะนั้นนี่คือออลล่วของร้านนี้นะฮะมาตำได้และอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเลยนะคือสีมารากตร้านนี้เป็นข้าวหมูแดงตำนานที่อร่อยมากๆกินครั้งแรกคือคุณวินดีซื้อให้กิน แล้วงงมากว่าหมูชิ้นใหญ่แล้วแบบโอ้โหโคตรอร่อยหมูกรอบดีนี่ร้านนี้เลยเดี๋ยวเรามาลุยกันแล้วดูน้ำราดนะฮะว่ามาจานโตท่วมๆเป็นยังไงไปลุยกันดีกว่าไปโอ้โหน่ากินมากหมูกรอบแบบเทกเจอร์คือกรุบเด้งๆเลยอ่ะกรุบๆเลยทังไม่หมดนี่มาเป็นเส้นๆนี่โอ้โหนี่้ดูดูนี่คือความหนานะฮะความหนาหมูแดงทุกจานเป็นแบบนี้ มาแล้มาเริม่เมเลยนะฮะข้าวหมูแดงสีมรกตคุณสั่งอะไรมานี้สั่งพิเศษครับใส่ไข่ด้วยแบบจัมโบ้สุดแล้วอร่อยมากนี่คือจานใหญ่สุดในร้านเขาแล้วใช่ไหมหอืมท่านเธอคุณโชว์ชิ้นหมูแดงก่อนทุกคนนี่ยชิ้นหมูแดงร้อนร้อนเลยด้วน่านุม่มจริงครั้งแรกคือ,มคอเมย์ซื้อไม่กินสิบปีเนาะสิบปีแล้วเอาจริงไหมสิบสองปีอะ่ะจะจำไม่ได้ เดี๋ยวฉันซื้อแหละไม่ใช่คนอื่นหรอกเพิ่งเพิ่งกินมะหวานมีครั้งแรกทำไมไม่เดี๋ยวเธอมากินกับฉันนี่แหละฉันน่าซื้อให้เธอก่อนแล้วเอาหลังกระพามกินที่นี่ที่ร้านเพราะว่าวเป็นร้านที่ที่บ้านกินประจำเร็วไหมคุณเชียงเดี๋ยวกินซุปก่อนเอาได้กินซุกินก่อนที่นี่เขามีซุปอันนี้นะคะเป็นสับปะหมูกระเพาะหมูผักกาดดอง แล้วก็อีกอันนึงที่สั่งมาคือเป็ดตุ๋นมะนาวดองจริงๆเขามีมาระกระดูกหมูด้วยแต่วันนี้เขาไม่ได้ทำแต่ร้านเ็าแก่อ,อ,กกอร่อยมากคือร้านหมูแดงร้านนี้ไม่นนเข้มข้นเกินไปนั่นคือไม่เข้มเกินไปกินแล้วมันมีความหอมความัวแล้วก็ไม่หวานเกินไปด้วย,วยแล้ตอนนี้เราผ่าตัดก,กันมาแล้วนะดีใจมากได้กลิ่นอาหารชัดเจนมากเลย,ยก,กินอร่อยขึ้น็บเท่าตอนนี้ที่ผ่านมายังยังกินไม่อร่อยนะทุกคน คลิปนี้มันต้นไฟนะคะกวเริ่มกินอร่อยออแล้วแต <laughs> ่ว่าคลิปนี้ไม่เผ็ดใครบอกบอกเลยไม่กินหรอกมันมีคลิปที่มันไม่เผ็ดเออไม่กินหรอกถูกค่ะถูกค่ะถ้ากินปุ๊บเดี๋ยวมันไม่คุยกันดรืยทั้งวันเลยอ,อร่อยเลยอะไรเนี่ยหมอเขาศึกษาผ่าแบบแบบ ดีมากอ่ะพื้นตัวเร็วมากห <ừ> um ้ามทำเกินคำสั่งหมอขย่างมาตรุมขยัางมาตรุมเสียเรื่องขย่างมาตรุมเดี๋ยวยึบเลยโอ้โหโอออ่ะนี่กินหมูกรอบยังยังที่บอกแล้วนะมันจะหมดแล้วจต่ละเมียกินซุปไม่ได้เลยอ่ะอืมม,มันร้อนมันร้อนฉันกินได้เธอยังกินไม่ได้ขอบคุณเจียงนันหนาอะไรเงี้ยเขาดีเลย <c oughs> บอกแล้วนะฮะกินยังไงให้เหมือนกินนั้นแรกอืวิตง่าจะเป็นร้องเพลงเพิมเติมแล้วเ <c oughs> สริมตร้างประสบการณ์ชีวิตหน่อยตอนตอนที่ยังไม่ผ่าจมูกอ่ะยังไม่ผ่าไซนัดอ่ะเวลาร้องเพลงมันจะขึ้นจมูกอ่ะก็จะไม่ได้ร้องเพาะมากก็ร้องทั้งวันแล้วนะ นี่ผ่านมาแล้วน่นาจะออกจากโรงพยาบาลยังไม่หยุดร้องเพลงเลยจะคนชอบเห่าหอนรายการร้องเพลงรายการไหนพออน,นอใจขแขกรับเชิญนะคะสามารถติดต่อได้แล้วนะคะจากที่ผ่านมาปฏิเสธโดยตลอดอ,อ,อร่อยมากมากอร่อยมากมากนุ่มองเท้า หมดอย่างรวดเร็วคือคุณหมออ่ะไม่อยากให้มีน้ำมูกไหลในช่วงนี้เลยต้องงดกินเผ็ดงดกินร้อนอะไรก็ตามที่ทำให้น้ำมูกไหลนะคะโอ้จะบอกว่าแข็งมากเลยใช่ใช่ใช่คือหมอบอกว่าพอเวลาเรากินของเปรี้ยวใช่ป่ะเปรี้ยวมากๆเผ็ดมากๆอะไรเงี้ยแล้วความร้อนมากมันทำให้แบบเหมือนกับเป็นการกระตุ้นกระตุ้นน้ำลายอ่ะกระตุ้นแบบสารคัดหลัง่งอ่ะทำให้จมูกมันไหลทำให้เลือดออกคึ้หมอมาได้แบบนั้นตอนนี้ประมาณ3วันกินได้แล้ว นึ่งเดือนขอบคุครับไปต่อร้านต่อไปเหลือหลายร้านเส้นนี้อร่อยจริงๆไปบริต่อครับอีกหนึ่งร้านนะฮะที่อร่อยมากๆเลยและติดกับร้านสีมรกตนะครับคือร้านซองกีขายหมูสเต๊ะน,นะฮะร้านนี้เดี๋ยวไปชิมกันหมูนุ่มๆนะฮะแล้วน้ำจิ้มเด็ดและขนมปังเวลาป้าแลเข้าปากนะอย่างโดน วันนี้มาในวันที่มันฝนอยู่ฝนก็ตกเนาะแล้วโตวเริ่มเต็มไม่เป็นไรสองร้านนี้เทรดของกันได้ครับเราสามารถนั่งที่น้านสีมรละกตแล้วก็สั่งสเต็กกินได้แล้วกันและนี่เราได้รับเกียรติบกครัวเลยนะฮะเป็นเกียรติอย่างสูงมากครับนี่หมูสเต็กค,ครับเรามาถ่ายเลยอ๋อมีตับย่างด้วยเหรอฮะโอ้นี่คือหมูสเต็กแล้วก็มีตับเฮ้ยน่ากินมากจะสั่งตับด้วยดีกว่าโอ้หอมมากเลยแจว่า เดี๋ยวร้านนี้นะฮะคือตับตัวนี้เลยคือดีมากห่าก,กินยากน,นะตับสเต๊กกินสะไกรเลยเออโอเคโทษทีครับลืมไปอ่ะเข้ามาใกล้หน่อยอ่ะอ่ะชักหยิบเลยลลยเลยเลยโอเคไม่มดีกินหมูเนาะผมกินตับลุยครับคุณไม่โชวอ์อาหารเลยเหรอครัคือมเลยจิม้มเขาเป็นไงอร่อยมากินน้ำมัเบาๆนัวๆหอมหอมเลยหอมนัวโอ้โหตับดีมาก มีรสชาติแบบมาหมักมาแล้วอ่ะหมักคาใตไว้มบางรูปูเบามากเออง่ายสิเดี๋ยวชิมสับด้วยอร่อยอ่ะเดี๋ยวมีเวลากินเราต้องเบิ้ลเลยของมาอย่างงี้ทำไมอ่ะทุกความรู้เรื่องมันต้องจิ้มให้มันฉ่ำๆนะ แต่มากแกนเนื้อโคตรดีเลยอร้านที่สามแล้วเดี๋ยวเราจะเบรกกินนิดนึงก่อนไปร้านของเล่นเหรอไปคาเฟ่ดีกว่าทำไมเราถึงไม่ไปของร้านของเล่นก็เป็นคาเฟ่ทัพทอยครับร้านนี้ไปทำพวงกุญแจกันบแล้วตรงนี้คือซอยสุกรเมื่อกี้เราอยู่ที่ซอยสุกรหนึ่งเนาะ เบรกกินข้าวแป๊บหนึ่งสามร้านแล้วใช่บวกกับกุ้ยช่ายเอีกหนึ่งใช่ครับประมาณที่ร้านของเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปอีกสองร้านนะสองร้านเด็ดร้านนี้ที่เด็ดคือกล่องจุ่มและทำภูมิใจได้ Amaz Cafe ไปเลยครับขังมากคนเยอะมากเลยวันนี้คนน้อยแล้วใช่ไหมวันนี้คนน้อยแล้วรู้แล้วสุดยอดเลย้ะคนเยอะจะเป็นยังไงคือเหมือนที่บอกนะฮะผมก็มาฝอยที่นี่เหมือนกันตอนนั้นที่ฝอยไปเป็นตัว ไปตัวอินทีทอยพันเปอร์เซ็นต์ใส่พิรันนี้ไปแล้วเราต้องทำยังไงถ้าเราต้องทำยังไงก็ถ้าเราลงจุ่มจุ่มเนี่ยหรอจุ่มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปเรียกตรงนู้นไงที่เป็นขายอุปกรณ์ต่างๆมาเลือกดูว่าเราจะทำเป็นกล่องจุ่มแบบไหนขึ้นมาจุ่มนู้นได้ไหมนู้นเออจุ่มนู่นขอบคุณครับแม่ครับเรามีแล้วเรามีแล้วมีแล้วมีหมดแล้ววันี้มีหมดแล้วมีหมดแล้วต้องต้องต้องถามคุณกดีว่าเห็นในตัวที่ใครไปวิธีอาบน้ำอยู่มไ้่ไห็นอยากได้หรือเปล่าไม่เห็นทำไมล่ะ ทำไมลำไมล<ห>่ะทไอยากไ,ได้ล่ะใครเบบี้ข้างบนไงอาบน้ำเอาเปล่าเดี๋ยวว่าดีจะจุ่มนะฮะอยากได้อันนี้ด้วยอยากรู้ดิมันดูแบบใช่มันจุม่มดีมีประโยชน์อ่ะอ่ะลุยอันนี้มีตัวซีเคเรตไ, <ป S 2> ไหมมันต้องมีทั้งอะไรแต่ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่าเรื่องของเรื่องอยากได้ต้องเลือกตัวที่อยากได้ก่อนสีที่ถูกโชว์ของฉันกับเธอของเธอคือสีส้มของฉันคือสีเขียวนั่นก็ไม่เคยได้หรอกทั้งหมด เทคนิคก,การเลือกคืออะไรคะตรงกลางเอาที่เราชอบแต่ฉัาได้สีอื่นล,ล่ะและอันนี้มันมีตัวซีเครตตัวหนึ่งใช่ปะ่ะในนี้ยใช่ซีเครตเป็นตัวไม่ใช่ซีเครตตัวนี้นอนนอนในกล่องข้าว,วมาฉันจะลองเขย่าดู <ś c oughs> ให้เธอเลือกแหละฉันไม่น่ามีมือมือ,ม,อ,ม,อ,ม,อมือไม่น่าถึงระหว่างนี้ให้เธอเลือกเธอเปิดรุ่นเลยฉันไปต่อแถวรอจ่ายตังค์ให้เพราะคิวยาวเฮ้ยความหานาแน่นของแต่ละกล่องมันไม่เท่ากันฉันถึงจุดนี้ได้ไงก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันดูไม่แน่นเชิญครับเชิญอันเนี้ยมันดูแน่นกว่า เรือถ้ามันเป็นเรือมันก็น่าจะต้องใหญ่ๆห,ห,หรือเปล่าอันนี้แหละสองตัวเราต้องไปจ่ายงินก่อนแล้วถึงจะแกะได้หรอได้เลยครับยินดีมากครับใช่ไหมขอแม่ไหมครับได้โทรโรอนะโอเคสามีฉันทำหน้าที่ดีมากนะคะไปจ่ายตังค์ออกไปถ่ายรูยขอบคุณ <S <S มากครับจุ่มเลยไปอ่ะคุ่ลุ้นกันว่าคุณนายจะได้อะไรนายขลุ้นเนี่ยผมเสียผมซื้อเป็นบล็อกแบบไม่ต้องลุ้นได้ก็ได้ไม่ได้ก็อดไปเลย วอันนี้ปกติเขาไม่ให้ขึ้นเนาะแต่วันนี้เราเจ้าของร้านเขาให้เราขึ้นมาเพื่อมาดูคอลเลคชันเลยเอ่ยลายเบบี้ลายเบบี้เยอะมากตัวนี้น่ารักอ่ะตัวเป่าโป่งเนี่ยเอออันนี้มาจากกล่องจุ่มป่ะฮะใช่ไหมเป่าโป่งใช่ครับอ่าในกล่องจุ่มซิลต่างเดี๋ยวเราก็เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำทำเนี่ยตัวเนี่ยที่เป็นผมยาวกับดอกไม้ก็น่างานเขาดีเทลดีเทลเนาะอาร์ตทอยพวกนี้ใครดู ตามเศรษฐีแล้วเราเปิดมาเราไม่เคยเจอลิมิตเราไม่เคยเจอลิมิตเสร็<า>เจเลยเรามาเปิดเลยไม่เคยเจอแล้วเราจุ่มเ <พา S 2> อ,อมาไว้ดีจุ่มมาไว้ดีเปิดเลยอ่ะเอาที่เอาน้องโนกก่อนมานี่เขาให้ออใหดึงน,นี่หรอใช่เอาดึงได้เลยไหมเปิดหน้าตู้ให้รู้ว่าเราได้อะไรอ่ะมาดูสิให้เรือขึ้นมามันไม่มีเรือครับอันนี้เป็นกล่องข้าวกล่องข้าวคุณบอกว่ากล่องข้าวเมื่อกี้ันเรือเฉยเลยกลับมาก่อนฉันนั่งเรือมาจากไหนโอ้โหอ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่ได้เลยฉันรู้เลยได้ตัวอะไรมันคือตัวนั้นใช่ไหมในรูปใช่ป่ะ ช้างใช่ป่ะได้ช้างเออโคุณจังว่าเรามีอันเนี้ยทุกไซส์แล้วนะถูกไซส์เรามีหมดคือมีไซส์นี้แล้วก็เรามีไซส์ใหญ่กว่านี้ใช่แล้วเราก็มีไซส์มีเรามีกรอบรูปด้วยเรามีกรอบรูปแล้วเราก็มีตัวนี้ลิมิเต็ด99ตัวทั่วโลกแล้วเราก็มีภาพแล้วปริ้นด้วยของเขาาเกิดมาเพื่อฉันน่ะอืมน่ารักอันนิงอาร์เปิดดูเปิดดูเดี๋ยวทุกคนดูนะคะฉันจะไม่ดูแผ่นเดี๋ยวฉันจะรู้ก่อนว่าฉันได้สีอะไร คือจริงๆอยากได้สีเขียวกลมดีมูฟวน่าเล่นคือไม่ว่าจะเป็นใครเบบี้เป็นดีมูฟวีจักรวาลที่ใหญ่มากเลยเนาะเฮ้ยก็เปมีความเขียวอ้าวและนี่คือดีมูฟตัวแรกนะฮะที่คุณเวดีเปิดแล้วเดี๋ยวมันจะมีสกิลการเรียกน้องเกิดขึ้นและดีมูฟจะเต็มบ้านเรานางได้เปิดจักรวาลใหม่ขึ้นมาแล้วชอบที่เขาแบบออกแบบมาแบบใช้ประโยชน์ได้มีประโยชน์มันไม่ใช่แค่คิ้วมันจะงอกเพียบเลยคราวนี้ไม่น่ามาเกลเลตทั้งนั้นเออเอาใครสนใจนะฮะ อยากจะเอาตัวกล่องจุ่มนี่นะครับมาแล้วก็มาทำพงกุญแจสามารถมาได้นะที่ร้านแมสคาเฟ่นะครับอยู่ที่ตรอกลงหมูมาทาได้ซอยสุกรค่ะต่อไี้<ฮ>ซอยสุกรรองสองลงหมูอ่ะมันคือซอยสุกรหนึ่งแต่อันนี้คืซอซอยสุกรนะครับลองเสื้อด,ดูเราไปดูต่อเลยครับไปตรงนี้ก็เรียกว่าซอยตรอกลงหมูเหมือนกันไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเป็นถนนที่ทะลุออกมาตรงนี้เนี่ยจริงๆเราเราจะมาร้านกะเหล่ดือดหมูชื่อเจ๊คุ้งนะฮะนี่ตรงข้ามเจ๊คุ้งตลาดสวนหลวงเจ้าเก่าแต่หยุด เพราะว่าอดกินเร้าน,นี้เซุงจี้ดีมากโคตรดีเลยเลานกินร้านนี้นะน่ะเขาอยู่ที่เดิมอะ่ะใช่แล้วเขาย้ายมาตรงนี้แล้วร้นนี้กะว่าจะมาเปิดไม่เป็นไรเราไปกินซุกกี้ก่อนดีกว่าไปกินลุยข้ามเหงือกปะแรกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดนะครับร้านเป็ดไทยของเราใช่ซุกกี้ตรอกโรงหมูนะฮะร้านนี้ผมไปกินเมื่อประมาณ20เกือบยี่สิบปีที่แล้วเจ้าของร้านยังจำได้ดีดีเก่งมากยอดมากตอนนั้นไปถ่ายละครโอโ้โหยอดมากครับ คือความคลาสสิกที่แท้รูเพราะว่าร้านนี้ใช้เป็นเตาถ่านแล้วมันมีแบบเต้าหู้ยี้ด้วยอ,ะอ่ะคือเราเซิร์ชหาร้านนี้เราขึ้นชื่อไม่ให้นะให้เซิร์ชว่าสุก,กี้ตอกลงหมูจะเจอ,อแต่จริงร้านเขาว่าชื่อสุก,กี้เตาถ่านแต่เซิร์ชสุก,กี้เตาถ่านไม่เจอเขาตอกลงหมูขึ้นแลวนี่คือเนื้อหมักของเขาโอ้โหกระพือกระพือหมักดีแล้วคุณไม่ใส่น้ำจิ้มเหรอจิ้มก่อนเผ็ดไหมเดจะกินไม่ได้ ไม่ฉันชิมให้เพราะว่าฉันกินเผ็ดเก่งมากแป๊บนึงกินฉันไม่รู้สึกว่าเผ็ดเลยอ่ะอร่อยที่รัรกมไม่เป,าเป่าอ่ะฉัน,ฉน<ะ>ยังเป่ายังเอาไปกับพื้นหน้ากล้องอร่อยมากเอาชิมเองเลยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้ไม่เผ็ดแต่หอมมากเลยเผ็ดหน่อยนึงเผ็ดหน่อยแต่กินได้อ๋อเห็นคลิปนี้หมอร้องไห้นะอยงพยาบาลกำมัดล้วตอนนี้มักล้าไปโรงพยาบาลเลยพื่ ได้เนาะอร่อยไม,ไม่เผ็ดบ้างจริงอืมโอ้วดีเพงกินเผ็ดแล้วแหละโอ้วดีเพงกินเผ็ดแล้วแหละใช่มา,าเดี๋ยวขอเทมจิ้มนะครับอันนี้นะฮะเทไปเลยคือที่เด็กของของ,อของต๊ะของท็อกุก,กกี้อ่ะคือตัวน<ช>้ำจิ้มเนาะแล้วก็เนื้อที่หมักอะไรต่างๆแล้วบวกความเป็นตาวฐานหมักไปหมักสำคัญห,หมดจริงเนี่ยดูดิโอ้โหหอมมากเลยอ่ะน่ากินควันคุกกลุนอยู่เลย อร่อยไม่ต้องใส่ไม่ต้งองใส่น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยหรือเขาใส่มาแล้วปะเนี่ยเขาใส่ต้าหู้อยอี้อร่อยอ่ะเต้าหู้ยี้เขาก็ไม่เค็มแล้วเมื่อกี้เด็กเขาบอกให้กินกินกับข้าวสวยเออเมื่อกี้เขาบอกเราว่าให้เรากินกับข้าวสวยอร่อยออลองดูดนจิ้มราดนิดน,นึงแล้วกันเนาะมัน,นค่อเนเข็ดอยู่แล้วโอ้โหตอนนี้ที่ร้อนใช่อะไรคือข้าวครับร้อนร้อนแหละเบาหน่อยเออเบาหน่อยเบาหน่อยชุดเบาหนี่คือ อย่าถุยใส่นะทไมรู้รู้เลยกินเลี้ยงแบบอืเฮ้ยอร่อยจริงเฮ้ยอะไรคะอร่อยมากโอ้โหไม่น่าเชื่อลุยครับอื้เออไม่เห็นนัวๆเต็มคนมาลุยครับอร่อยแบบน้ำก็มีนะฮะแต่อาจจะยังกินไม่ค่อยได้เพราะมันร้อนอยู่รอก่อนรอก่อน <N> <N> นี่มีคนคอมเมนต์มาบอกอยากเห็นอยากเห็นเธอกินผักแต่ผมไม่ค่อยเห็นอบบ้ากินผักออแต่จริงๆอ่ะเวลากินก็กินหมดนะแต่แต่เพิ่งรู้ตัวว่าตอนที่ถ่ายอ่ะไม่ได้กินผักใช่เพราะว่าบางทีอ่ะถ้ากินหมดทั้งชามมันใช้เวลา20นาทีไงมันใช้เวลาเยอะมากเพราะผักมันเยอะอะไรหลายเมนูเนาะเราเลยกินเ,ออเนื้อก่อนให้เขารู้ว่เราชาตเนืนนเ้อแบบนี้ก็ใครส่งมาถามเราว่าไม่กินผักหรอจริงกินผักเยอะมากกินผักค่ะนี่นะคะแพรว่าเราอ่านทุกคอมเมนต์นะคะนน ดูคลิปไปแล้วนะคะสามารถเมน์มาหาเราได้เราอ่านคอมเมนต์เลยใช่กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยก็จะขอบคุณมากนะคะใช่ครับโอ้โหดูเส้นดูความเงาอืมาโอ้โหยาวมากได้เหรอเนี่ยยาวจริงลุยครับมีตะวัดปลายนิดหน่อยอร่อยเอ้าตามมาตำได้นะฮะสุกี้ตอกลงหมูร้านนี้อร่อยจริง แล้วก็ขายมันยาวนานมากๆแล้วเป็นสูตรต้องหู้ยี่ปลาเก่าๆหอมถ่านมากๆร้านนี้โคตรดีเลยไงก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อนำไปสู่แปดแสน่ะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไม่ถึงนะเพิ่งเพิ่งหวังแค่แปดแสนแปดแสนซับค่ะฝากด้วยนะครับคอมเมนต์มาเยอะนะครับชอบอ่ะครับเจอในอีพีหน้าค่ะได้าปครับเชื่อตัวนี้คือบอยประกอบแนะนำว่างานเขาสวยมากเห็นไหมเพรอะว่ามันเป็นงานของศิลปินคนคนญี่ปุ่นนะครับอ่าคนญี่ปุ่นนี่เขาทำกับซูชิไงเป็นปลาแล่ปลาอ๋อเหรอเออ จะฝากบอกบอยนะคะบอยไม่ต้องแนะนำมากนะคะบอยดูยคนเดียวพอค่ะไม่บอยเมือกอนเขาก็ไม่ซื้อเขาแค่มาชี้ผมดูคือแนะนำของอรันที่เริ่อนอาร์ทอยต้อ,องกิมมิคของสิ่งที่คุณจะเก็บไม่งั้นคุณจะไปไกลบกผมไม่เชื่อด,ดูดูร้านนี้เป็นตัวอย่างแหล่งรวมเลย <c oughs> คือถ้าเกิดเราเก็บไปทุกอย่างอะ่ะมันจะไม่มีวันจบสิ้น